วันนี้ผมก็จะมาในคลิปข้อมูลจากภาคยูนิคอร์นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะขอเป็นคลิปสั้นๆ อีกสักหนึ่งสัปดาห์ เนื่องจากไม่ค่อยจะว่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปยาวๆมาให้เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมขอพาไปดู mobile suit เปลี่ยนรูปร่างได้ ที่พัฒนาต่อยอดมาจากกันดั้มรุ่นก่อน ใน Delta Plus MSN 001A1 Delta Plus เป็น mobile suit เปลี่ยนรูปร่างได้รุ่น prototype ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Anaheim Electronics ซึ่งจะยึดรูปแบบโครงสร้างมาจาก MSN 001 Delta Gundam ที่ก็จะมีเทคโนโลยีจาก Zeta Series รวมเข้ากับข้อมูลในการปฏิบัติการของ Hyaku Shiki ซึ่ง Delta Plus ถูกพัฒนามาตั้งแต่ช่วงปี UC ที่ 90 ให้เน้นไปที่การเป็นเครื่องโจมตีอเนกประสงค์ที่สามารถทำงานได้ทั้งบนอวกาศและในชั้นบรรยากาศ ซึ่งตัวหุ่นก็จะถูกพัฒนาระบบการเปลี่ยนรูปร่างเป็นยานรบอย่าง Wave Rider ขึ้นมาใหม่ เนื่องจากในรุ่นแรกอย่าง Delta Gundam จะมีปัญหาด้านโครงสร้างของ frame ที่จะมีการเปลี่ยนรูปร่างได้ก็จริง แต่ไม่มีความเสถียรและความแข็งแกร่งที่ไม่เพียงพอในการใช้งานจริงครับ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ Delta Gundam ถูกยกเลิกไป และนำรูปร่างและอุปกรณ์พื้นฐานไปสร้างเป็น Hyaku Shiki ที่ถูกถอดระบบเปลี่ยนร่างออกไปแทน ซึ่งในการพัฒนา Delta Plus อนาฮามจึงได้ใช้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้รวมเข้ากับ Movable Frame ที่มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น พัฒนามาเป็น unit ทดลองเพียงหนึ่งเครื่อง โดยยังไม่มีการผลิตจำนวนมากออกมานะครับ ถึงแม้จะถูกพัฒนาต่อยอดมาจากกันดั้มแต่ว่า Delta Plus ก็จะไม่ใช่กันดั้ม type นะครับ อารมณ์เหมือนประมาณ Zeta Plus เนื่องจากมีประสิทธิภาพที่ไม่ได้สูงถึงขั้นจะเป็นกันดั้มได้ จากการปรับแต่งและลดนู่นลดนี่ลงไป เพื่อให้สามารถผลิตขึ้นมาในการใช้เปลี่ยนร่างได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในต้นทุนที่ลดลง กับมันจะไม่มี V-fin ที่ส่วนหัว และยังมีการอ้างอิงเซนเซอร์ไปทาง Hyaku Shiki ที่จะมีการติดตั้ง Image Directive Encode ซึ่งอัปเกรดขึ้นมาซะมากกว่า ที่เมื่อใช้งานก็จะมีเส้นปรากฏ และจะสลับโหมดต่างๆได้ โดยจะมีเซ็นเซอร์คล้ายกับดวงตาอยู่ภายใน กับอีกทั้งที่ตัวหุ่นเอง มันยังมุ่งเน้นไปที่การติดตั้ง thruster ที่มีแรงขับดันสูงไว้ที่ส่วนล่างของตัวหุ่น unit ส่วนขาจึงเป็นส่วนขับเคลื่อนหลักของหุ่นเครื่องนี้ โดยศักยภาพที่ว่ามาทั้งหมด ก็จะทำให้ตัวหุ่นมีกำลังและความเร็วที่สูงมาก ที่ผลพลอยได้ ก็ทำให้หุ่นเครื่องนี้ในโหมด Wave Rider จะทำหน้าที่ได้เหมือนกับ Sub Flight System ช่วยยกหรือแบกหุ่นเครื่องอื่นได้ แต่ก็ต้องแลกมากับน้ำหนักและเกราะป้องกันที่จะลดลงไปนะครับ และระบบอาวุธก็จะถูกเน้นไปติดตั้งที่โล่รูปแบบใหม่ ซึ่งนอกจากอาวุธที่ติดตั้งแล้ว โล่ยังถูกใช้งานเป็นส่วนหลักและเซ็นเซอร์ในโหมด Wave Rider อีกด้วย กับเนื่องจากปัญหาด้าน EPAC เมื่อถูกส่งมอบมาให้ลอนโดเบลในปี 96 ไรเฟิลชิ้นหลักของตัวหุ่นจะถูกเปลี่ยนไปใช้แบบของรีเซลแทน และด้วยคำร้องขอจากทางสหพันธ์ ระบบแปลงคลื่น Psycho Frame แบบเรียบง่าย อย่าง Biosensor จึงถูกติดตั้งเข้าไปด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มอัตราการตอบสนอง แต่ถ้านำไปใช้กับนักบินธรรมดา ประสิทธิภาพก็จะถูกจำกัดไว้อยู่ดีครับ กับที่ปี 94 มันจะถูกส่งมอบให้กับพิโกอัลทิดอร์ในการจำลองการต่อสู้กับกันดั้มเดลต้าไคซึ่งในการต่อสู้นั้นเดลต้าไคก็จะทำลายแขนข้างซ้ายของ Delta Plus ไปจากประสิทธิภาพของตัวเครื่องที่เหนือกว่าและระบบ Nitro System แต่ในระหว่างที่กำลังจะหยุดการซ้อม mobile suit ไม่ทราบฝ่ายจำนวนมากก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทำให้เดลต้าไคมุ่งหน้าเข้าจัดการศัตรูไปเกือบหมดกับ Delta Plus ได้ช่วยจัดการเกียร่าโดกาที่กำลังจะโจมตีเดลต้าไคไปได้แต่ด้วยความคลุ้มคลั่งของระบบ Nitro System จึงทำให้เดลต้าไคหันปืนใส่พลัสก่อนจะถูกดิกเดียสของกองกำลังปริศนาเข้าโจมตีไคจากด้านหลังทำให้พลัสรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มาได้และต่อมาในปีที่ 96 Delta Plus จะถูกส่งมอบให้แก่หน่วยลอนโดเบลไว้ใช้งานโดยจะมีนักบินหนุ่มอนาคตไกลนามว่า Riddhe Marcenas เป็นนักบินคนใหม่ในเหตุการณ์กล่องของลาพลัสครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้หวือหวา เนื่องจากไม่ใช่หุ่นระดับ high-end เหมือนกับกันดั้มแต่มันจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีพอสมควรเลย เริ่มกันจากที่ชิ้นแรก Vulcan Gun ปืนกลขนาด 60 มิลลิเมตรที่ถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนหัวของหุ่น เป็นอาวุธพื้นฐานของ mobile suit จากทางฝั่งสหพันธ์ครับ Beam Rifle เป็นไรเฟิลรูปแบบเดียวกันกับของรีเซลที่ได้ถูกติดตั้งเข้ามาใหม่ในปีที่ 96 เมื่อมาประจำการบนยานเนวากามาจากปัญหาด้าน E-Pack ที่ผมได้กล่าวไป โดยจะมีโหมดการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการยิงแบบธรรมดา การยิงแบบกำลังสูงที่จะปล่อยลำแสงค้างไว้เพื่อตัดผ่านศัตรูจากระยะไกล เรียกกันว่า Guillotine Burst กับที่ปากกระบอกของปืน ยังสามารถปล่อยลำแสงที่มีลักษณะคล้ายกับ Beam Saber ในการโจมตีระยะใกล้ได้อีกด้วย และเมื่ออยู่ในโหมด Wave Rider ไรเฟิลจะถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนใต้ยาน เพื่อทำการยิงได้ในโหมดนี้ครับ Long Mega Buster อาวุธลำแสงกำลังสูงที่ถูกพัฒนามาเฉพาะสำหรับ Full Armor Hyaku Shiki Kai ที่จะมีพลังในการทำลายล้างที่สูงและยิงได้ไกลมากๆ แต่จะถูกติดตั้งมาให้ใน Delta Plus แค่ในช่วงปี 94 นะครับ Shield โล่ป้องกันขนาดเล็กที่จะใช้เป็นเซ็นเซอร์และด้านหน้าของส่วนโหมด Wave Rider กับการที่ตัวมันเองยังเป็นพื้นที่สำหรับการจัดเก็บอาวุธอีกหลายชิ้นครับ เริ่มกันเลยจากชิ้นแรก อย่าง Beam Cannon ปืนใหญ่ลำแสงที่ถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนหน้าสุดของตัวโล่ที่ก็จะสามารถยิงแบบ Burst Mode ได้ครับ Two Barrel Grenade Launcher เครื่องยิงลูกระเบิดติดตั้งมาด้านหลัง Beam Cannon สามารถยิงได้ครั้งละ2นัด และจะ reload เซตใหม่ขึ้นมา กับมันยังสามารถปรับเปลี่ยนกระสุนได้หลายประเภทอีกครับ Beam Saber อาวุธระยะประชิดหลักของตัวหุ่นที่ถูกติดตั้งถัดออกมาจากตัวยิงระเบิดจำนวน 2 เล่ม ซึ่งลำแสงของตัวดาบก็จะสามารถปรับเปลี่ยนพลังงานที่ปล่อยออกมาได้กับ Delta Plus จะสามารถดีด Beam Saber ออกมาตั้งแต่อยู่ในโหมด Wave Rider เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการเข้าโจมตีระยะประชิด ระหว่างรอการเปลี่ยนเป็นโหมด MS ครับ Beam Magnum อาวุธที่ยืมมาใช้จากของ Unicorn Gundam แต่ก็จะสามารถยิงได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น เนื่องจากแรงถีบอันมหาศาลของสารเสพติดกระบอกนี้ ถึงขนาดที่แขนขวาของตัวหุ่นเสียหายไปเลยครับ ระบบบนตัว Delta Plus จะมีเพียงแค่ระบบเปลี่ยนร่าง และก็ระบบที่สหพันธ์ร้องขอให้ติดตั้งเข้ามาเพิ่ม นั่นก็คือ Biosensor ระบบกึ่งไซโคมิลที่เคยติดตั้งมาบนเซต้ากันดั้มและถูกนำมาติดตั้งให้กับ Delta Plus โดยคุณสมบัติของมันจะทำให้ mobile suit รองรับการควบคุมผ่านคลื่นสมองของนักบิน อย่างไรก็ตาม ระบบนี้จะมีข้อจำกัด หากนำไปใช้โดยนักบินทั่วๆไป ก็จะไม่สามารถดึงประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ของระบบนี้ออกมาได้ จึงยังไม่ชัดเจนว่าติดตั้งไว้เพื่ออะไรนะครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Delta Plus ชื่ออย่าง Delta Plus จะเป็นชื่อมาจากตัวอักษรลำดับที่ 4 ของตัวอักษรภาษากรีกนะครับ คุณคาโตกิฮาจิเมะ Mecha Designer ได้กล่าวว่า Delta Plus มีความสัมพันธ์กับ Delta Gundam เหมือนกับ Zeta Plus กับ Zeta Gundam ครับ ซึ่งจะเป็นหุ่นที่ลดต้นทุนลงมา แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ และการตั้งชื่ออย่างนี้ยังถูกนำไปใช้กับรุ่นย่อยของ Double Zeta อย่าง Theta Plus เช่นกันครับ และในข้อมูลของส่วนต่างๆ ทั้ง MSV ในกล่อง High Grade และในนิยาย Long Mega Buster จะเป็นอาวุธหลักของ Delta Plus ครับ ส่วนไรเฟิลของ Rizel จะถูกใช้งานแค่ตอนรีดี้มาเป็นคนขับเท่านั้น กับทุกคนที่เห็นฉากนี้ในตอนที่ 4 ของ OVA ก็อาจจะสับสนได้ ว่าการ reload กระสุนระเบิด มันจะไปทับกับสล็อตของ Beam Saber ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นความผิดพลาดในการ animate หรือว่า Delta Plus จะสามารถปรับเปลี่ยนเอาดาบออก และใส่ลูกระเบิดเข้าไปแทน ตามแต่สถานการณ์ที่ใช้งานนะครับ เหตุการณ์กล่องของลาพลาส BUC ที่ 0096 ในระหว่าง Operation Billiard ยานเนวากามาได้รับการเติมเสบียงเสริม เพื่อเข้าช่วยเหลือ RX-0 Unicorn Gundam และ Banach Link ออกจากพาเราของทางฝั่งปลอกแขนเสื้อ โดยมี Delta Plus ถูกนำขึ้นมาด้วย ร้อยตรี Riddhe Marcenas ได้รับมอบหมายให้เป็นนักบิน ซึ่งเขาได้แอบพาตัวมินาวาราซาบีเพื่อที่จะนำตัวไปส่งอย่างโลก แต่ได้ทำการเข้าต่อสู้กับกองกำลังของกลุ่มปลอกแขนเสื้ออยู่ระยะหนึ่งก่อน จนในที่สุดก็ได้พบกับ RX-0 ที่บานาชเป็นผู้บังคับ รีดี้ได้อธิบายแผนการของเขาที่จะพามินาวาไปเข้าพบกับพ่อของเขาอย่างโรแนนมาเซนัสที่เป็นวุฒิสมาชิก เพื่อหาข้อยุติของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากมั่นใจว่าเป็นความต้องการของเธอ บานาชจึงได้ฝากฝังรีดี้ให้พาเธอไปส่งให้สำเร็จ แต่เนื่องจากเขาได้ใช้เชื้อเพลิงมากเกินไป จึงมุ่งหน้าไปใช้งาน Mass Driver ของพาเรา และติดตั้ง Shackle เข้ากับ Delta Plus ในโหมด Wave Rider มุ่งหน้าฝ่าชั้นบรรยากาศไปยังโลก โดยใช้สิทธิพิเศษของตระกูลเขาฝ่าแนวป้องกันของกองทัพโลกลงไปได้สำเร็จครับ ต่อมา Delta Plus ได้ถูกมอบหมายให้ขึ้นไปยังยานลาไคลัมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มเซซ่าของซีออนได้เข้าโจมตีทอริงตันเบส รีดี้จึงได้ถูกบรรจุเข้าไปใน TriStar Team และมุ่งหน้าไปเพื่อหยุดยั้ง Mobile Armor ขนาดยักษ์อย่างชาโบร และระหว่างที่บินสังเกตการณ์อยู่นั้น เขาก็ได้เห็น RX-0 พร้อมกับได้ยินเสียงของบานาดที่เจรจาให้โลนี่นักบินของหุ่นเครื่องนี้หยุดการโจมตีลง ซึ่งเขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์เลยได้มุ่งหน้าเข้าโจมตีชามโบรเครื่องนี้ อีกทั้งยังทำการยิงช่วยเหลือยูนิคอร์นและโน้มน้าวให้บานาชช่วยเขาในการทำลายมัน แต่บานาชก็พยายามเจรจาจนเธอสงบลงได้ แต่ในตอนนั้นโยแนมเคิร์กส์ผู้ที่เปรียบเสมือนพ่อของโลนี่ก็ถูกสังหารลงทำให้จิตใจของเธอดำดิ่งลงถึงขีดสุด ไซโคเฟรมภายในเครื่องได้เข้าครอบงำเธอจนอาละวาดขึ้นอีกครั้ง Delta Plus แต่พยายามโจมตีแต่ก็โดนสะท้อนออกมาจนหมด จนเมื่อชาโบรกำลังจะใช้ปืนใหญ่ลำแสงโจมตี เขาจึงได้เข้าไปรีบพายูนิคอร์นหลบหนีออกมา และเขาก็ยังพยายามขอให้บานาชช่วยทำลายมันก่อนที่เมืองจะถูกทำลายแทน แต่บานาชก็ไม่กล้าที่จะยิงโลนี่ทำให้รีดี้ได้เปลี่ยนร่างเป็น mobile suit และแย่งบีแมกนัมมาทำการยิงด้วยตัวเองทำให้ชามโบรถูกทำลายลงไป พร้อมกับแขนที่เสียหายของตัว Delta Plus แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง mobile suit ลึกลับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเหนือฟากฟ้า ยูนิคอร์นสีดำแบนชีได้เข้าโจมตี Delta Plus จนต้องเข้าไปหลบภายในซากของชามโบรก่อนที่แบนชีจะเข้าจับกลุ่มตัวยูนิคอร์นและพาทุกคนไปยังยานลาไคลัมครับ จนต่อมาในช่วงทำการย้ายตัวยูนิคอร์นไปยังยานการูด้า รีดี้จะยังคงคอยคุ้มกันในการเคลื่อนย้าย ที่ก็ถูกกลุ่มยานการเชลรอบเข้ามาชิงตัวมินาวาที่อยู่บนยานการูด้าคืนไปด้วย รีดี้ที่ได้เห็นว่าราไคลัมไม่ได้ตอบสนองกับการบุกในครั้งนี้ จึงรู้ทันทีว่าเป็นแผนของพวกเขา และในระหว่างที่ยูนิคอร์นกำลังต่อสู้กับแบนชีอยู่ข้างบนการูด้านั้น เขาจึงได้บังคับ Delta Plus เข้าไปยัง hangar ของตัวยาน เพื่อที่จะพาตัวมินาวาหลบหนีไปกับเขา แต่ก็เกิดการระเบิดขึ้นที่ท้ายยานก่อนทำให้มินาวาเกือบจะตกลงจากยานไป รีดี้จึงพยายามที่จะเอื้อมมือไปช่วยเธอ แต่มินาวาก็ไม่รับความช่วยเหลือนั้น และเลือกที่จะกระโดดลงไปจากยาน เพื่อไปหาบานาช จนทำให้เขาเสียใจและเครียดแค้น ก่อนที่จะกลับไปบนตัว Delta Plus จากความสูงของยานที่ทำให้ออกซิเจนลดลงนะครับ และในขณะที่ยูนิคอร์นกลับมายังยานการูด้าอีกครั้ง เพื่อจะช่วยเหลือลูกเรือของยานกาเลเชล แบนชีจะได้ทำการเข้ามาปะทะกับยูนิคอร์นอีก ยื้อยุดฉุดกระชากกันจนเข้ามาภายใน hangar รีดี้ที่ได้เห็นโอกาส จึงพยายามจะเล็งยิงใส่ยูนิคอร์นแต่มาริดานักบินของแบนชีเหลือบไปเห็น Delta Plus ที่เล็งปืนมา และเธอคิดว่านั่นคือกันดั้มศัตรูที่ถูกโปรแกรมไว้ภายในจิตใต้สำนึกของเธอ จึงได้ผลัดจากการต่อสู้กับยูนิคอร์นวิ่งตรงเข้าไปกระทืบ Delta Plus จนเสียหายยับเยิน ในสภาพที่ใครๆก็ต้องคิดว่านักบินคงไม่รอดแน่ แต่หลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้นจบลง รีดี้ก็สามารถรอดชีวิตออกมาได้พร้อมๆกับ Delta Plus ที่ถูกทำลายลงไป แต่ในฉบับมังงะของภาค Narrative BUC ที่ 0097 Delta Plus ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งใน call sign ว่า D001 เข้าต่อสู้กับฝูง DJ ของบริษัทลูโออย่างดุเดือด จนสามารถทำลายลงไปได้ 2 เครื่อง ก่อนที่โจนาบาสตาจะยิงเฉียดมันไปทำให้ Delta Plus ถูก DJ ที่เหลืออีกเครื่องทำลายลงไปครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Delta Plus ที่จะเรียกว่าทรงพลังไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่อก่อนตอนผมเล่น MSGO เซิร์ฟญี่ปุ่น ก็ยังได้หยิบตัวนี้มาใช้อยู่บ่อยๆ เพราะในช่วงนั้นมันเร็วแล้วก็เท่ดีนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะมีประมาณนี้ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะครับ และผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆคนที่ได้มาสนับสนุนช่องผม โดยเริ่มจากขาประจำอย่างพี่วรชิตที่มาให้กำลังใจกันทุกคลิป กับคุณสติลโลคีแล้วก็คุณเอกพันธ์รัตนสุดมากๆเลยนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ